เราจะมาทายสถานที่ว่าสถานที่นั้นเนี่ยเป็นสถานที่อะไรกันบ้าง เอ่อ มี subway มีตึก ตรงนี้มีตึกเยอะเลยนะ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ มี car เฮ้ยอันนี้ผมรู้จัก อันนี้มันสโมสรบาสใช่ไหมอะไรอ่ะ มีตึกตึกหนึ่ง มีรถกระป๋อนะ ขอสำรวจก่อนแล้วกัน ซอยอัฐกวีสุนทร วงลีครับทุกคนครับ เพื่อนผมนี่ส่งคลิปคลิปหนึ่งมาให้ดูเว้ยแล้วมันแบบ เฮ้ยเกมแม่งว้าว แล้วตอนนี้มันกำลังฮิตมาก นั่นคือเกมทายสถานที่ครับ มันชื่อว่า
geoguessr.
ซึ่งมันมีประเทศไทยด้วยนะ นี่ไปลองสุ่มกันดูว่าเราจะรู้จากประเทศไทยเนี่ยมากน้อยเพียงใดในแผนที่ อันนี้คือที่ไหน เฮ้ย พัสนิคม อะไรนครราชสีมา บ่อทอง อาจจะเป็นทางไปกลับนครราชสีมาป่ะทุกคน อยู่แถวช่วงระหว่างเขาใหญ่ ขอเดาแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ <laughs> ไอ้นครนายกนี่นี่เขาใหญ่เจอแล้ว นครราชสีมาโอเคครับ ทางไปนครราชสีมามันมีอยู่สองทางใช่ไหมล่ะ ทางนี้มันไปพัสนิคม บ่อทอง นี่ไง น้ำตก แล้วก็มีพระนอน พระนอนอยู่ตรงนี้ เฮ้ย ตรงนั้นมันมี อ่า มันมี มันมีมัน มีข้อมูลอีก มันมีพัสนิคมบ่อทอง มันเหมือนกันหมดเลยอ่ะ เอางี้แล้วกัน เดาว่าโซนประมาณตรงนี้ ว่ามันมันเลยโซนที่เป็นแอ่งน้ำมาแล้วนะ อาจจะเป็นโซนตรงประมาณตรงนี้แหละ เดาแล้วกัน เดานะคำตอบคือ ไอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคนละโยกเลย เอ้าไอ้เหี้ยไม่ใช่ทางนี้หรอโหป้ายไม่อยู่อย่างไกลชลบุรีเลยหรอ บ้าบอร้อยเก้าสิบโลที่ห่างกัน ไอ้เหี้ยคนละที่เลยหรอวันนี้กูไม่รู้จริง ทะเลต่อไปครับ ที่ไหนวะ อะไรอ่ะ อันนี้ปี Google ของ สองพันสิบเก้า นะมีตึกตึกหนึ่งเอ้ยโอ้ไม่ได้ครับ อ๋อเขาไม่ให้เขาไม่ให้เห็น เออเขาจะเบลอออกไปด้วย มีรถกระป๋อนะเอ่อนี่ชาวต่างชาติไหมไม่ใช่ นี่คนไทย ที่ไหนวะ ขอสำรวจก่อนแล้วกัน รถกระป๋อแม่งก็ตามรถกระป๋อไปนะ เป็นป่านะ ตรงนี้เป็นสี่แยก เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ซอยรถกวี ซอยอัฐรสซอยอันทรบ ซอยอัฐกวีสุนทร เดาแล้วกันนะทุกคน ขอไปนิดนึง เฮ้ย คือมันยากมาก ถ้าเป็นในกรุงเทพอะเออพอรู้ใช่ไหม แต่นี่คือต่างจังหวัดแล้วบางที่มันอาจจะแบบเราไม่เคยได้ไปอ่ะ แต่คนพื้นที่เขาอาจจะรู้ไง แต่กูไม่รู้ ที่ไหนวะ มันเยอะมากเลยนะมันไม่มีเจาะจงให้ด้วยนะ เอาจริงๆ ขอเดาไปเลยชลบุรีแล้วกันนะ จิ้ม ขอเดาว่าตรงนี้ ขอเดานะว่าถูกหรือเปล่า โอ้โห กูไม่เคยไป หาดใหญ่ครับ โอ้ my god โอ้โหห่างหกร้อยห้าสิบโล คะแนนกูอย่างเหี้ย ยู เอส เอ แล้วกัน เราจะทายถูกหรือเปล่า เราไปทดสอบกันดีกว่า ที่หนึ่งลาวันที่ไหนครับเนี่ย มีชายหาด เป็นโซนที่มีน้ำ เราไปหาของ ยู เอส เอ ก่อน เม็กซิโกเหรอไม่น่าใช่ว่ะทุกคน เป็นโซนที่มีน้ำกว้างใหญ่ไพศาล มีความยาวของมันด้วยโอ้โหมันก็มีหลายที่นะ ไม่ได้ที่เดียวนะ เฮ้ยเขามีใบนะทุกคน กูไม่รู้จักอะขอไปดูเอ้ยฮันแน่ ไม่ใช่ เฮ้ยฮันแน่ ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลย เฮ้ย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  Signal อ่ะ อะไรครับวะเนี่ยที่ไหนเฮ้ยโอ้โอ้นี่ไง นี่มันคือสวนโอ้กูเดาแล้วกันนะโซนประมาณตรงนี้มันติดถนนใช่ไหมล่ะตรงนี้มันต้องมีถนนสิ อ่าเพราะงั้นแล้วเนี่ยอาจจะเป็นฝั่งนี้บ้านพี่อยู่ฝั่งขนุนบ้านน้องอยู่ฝั่งคนี้ตัวสะพานชนกันกันทุกทีแถว ดี ซี หกห้าหกหนึ่งไปถูกไหมถูกไหม โอ้โห อยู่ฟลอริดาที่ยังเหมือนเลยโอ้มันเป็นทะเลน่าจะเป็นโซนประมาณสักฝั่งนี้ป่ะไอ้เหี้ยมีทะเลครับผมเออมันก็ถูกออกมาแล้วนะเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด point ห่างเป็น สามพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลไกล เล่าทูไฟ เอ่อมี subway มีตึกตรงนี้มีตึกเยอะเลยนะอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะมีคาคาอะไรวะอ่านไม่ออกอ่ะมันไม่ชัดอ่ะมีมี C H C A อะไรสักอย่าง G O เนี่ยแหละอะไรวะเนี่ยตรงกลางเหรอ เฮ้ยอันนี้ผมรู้จักอันนี้มันสโมสรบาสใช่ไหมโหแล้วแผนที่มาแบบไม่บอกกูด้วยนะว่าคือที่ไหนเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะพิซซ่าเหรอไม่ใช่อ่ะมันคืออะไร บาสเหรอลาสเวกัสไหมไม่ใช่วะลาสเวกัสไม่น่าจะเกี่ยวมีร้านอาหารจีนด้วยโลโก้นี้มีอันนี้แล้วก็มีอันนี้ถ้าเป็นประเทศไทยกูรู้แล้วอ่ะจริงๆถ้าเป็นประเทศไทยกูรู้เลยเดานะลาสเวกัสไม่ใช่เม็กซิโกไม่ใช่ทุกคนเม็กซิโกไม่น่าจะมีสโมสรอันนี้มันต้องเป็นโซนที่มีตึกเยอะๆมีถนนเยอะๆซานดิเอโกตรงนี้ซานดิเอโกไป ไป โอ้โห ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะชิคาโก้เหรอนี่ไงชิคาโก้บลูโอ้ยเหี้ยกูไม่ได้ดูกูไม่ได้ดูบาส <laughs> โอ้ถ้ากูรู้จักที่จบแล้วเนี่ยกูจำได้ว่ามีกระทิงเคยเล่นเกมนี้อยู่ Round three Fight เอาละมี airport ต้องมีสนามบินแถวนี้เออมีป้ายนี้ด้วย ใครอ่ะเป็นดาราแน่ๆเลยอีกูกูใครทุกคนเลยนะกูไม่รู้จักนะ Children Museum หรือพิพิธภัณฑ์สำหรับเด็กนะมีสวนสนุกเป็นพื้นที่โซนที่ติดทะเลใช่ไหมล่ะมีฟลอริดาป่ะเฮ้ยเฮ้ยไม่น่าใช่ว่ะอันนี้ไหมแคลิฟอร์เนียไม่แน่เพราะว่าเดี๋ยวนะผมขอดูก่อนถ้าเกิดมีสนามบินแถวนี้ก็อาจจะเจาะพื้นที่ได้ แคลิฟอร์เนียแคลิฟอร์เนียมันเป็นแต่ป่าวะเฮ้ยแต่ว่าแคลิฟอร์เนียมันมีศูนย์มันเป็นสวนสัตว์ป้าที่มันเป็นป่าอย่างเงี้ยต้องมีติดสนามบินหน่อยดิผมเดานะก็คือมันอะภาพมันเหมือนกับตัวนี้ไงในเนี้ยนี่เนี่ยเนี่ย ภาพมันคล้ายๆอันนี้เราอาจจะเดากลางๆไว้กันนะเพราะว่าอาจจะถูกหรือผิดก็ไม่รู้นะดมเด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 ขอเดาให้ถูกขอเดาให้ถูกกดไปแล้วครับแถวแคลิฟอร์เนียข้างล่างแล้วกัน เชี่ยเกือบถูกว่ากูเดาเกือบถูกไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะซานดิเอโกมันอยู่ในโซนนี้แหละแต่ผมก็ไม่รู้ว่าตรงไหนไงผมก็คิดว่ามันอยู่ตรงนี้ซานดิเอโกแถวนี้น่าจะมีสนามบินแน่ๆเลยอ่ะเราลองดูนะทุกคนครับเราจะหาสนามบินกันนี่ไงสวนนี่ไงสนามบินไอ้เหี้ย ถ้ากูขึ้นมาหน่อยกูเจอแล้วครับคะแนนผมได้ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ point ระยะห่างก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด กิโลนะเริ่มมาแล้วครับ sense ในการเดา แล้วโฟ ไฟ โอ้โหหนักเออ เฮ้ยอ่ะอินเดียน่าจะเป็นโซนที่มีคนอินเดียอาศัยอยู่เยอะ เป็นรูปอย่างนี้เหรอ มีหอคอยด้วยคนอื่นเขาอาจจะรู้แล้วไง <laughs> ซึ่งกูไม่ใช่เม็กซิโกเหรอน่าจะใช่นะฟลอริดาฟลอริดาก็ไม่น่าจะใช่นะทุกคนเนี่ยเห็นว่ามันจะเป็นช่องๆปะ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 เนี่ยเขาแยกมาเป็นลันๆๆคืออันนี้มันดีอย่างหนึ่งทำให้เราดูง่ายขึ้นไงเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยกูกดนี่เลยกูกดเลยครับอินเดียนาโพลิสโพลิสมันเหมือนแบบว่าคล้ายๆกับเมืองที่ซูเปอร์แมนอยู่คือเมืองของเมโทรโพลิสอันนี้เป็นอินเดียนาโพลิสเมืองที่มีชาวอินเดียอยู่ก็เนี่ยเขาบอกอินเดียมีตรงนี้ถูกแล้วก็อันนี้ผมขอกดเลยนะถ้าเมืองถูกโอเค ไปดิครับไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยมันได้แล้วครับโอ้ยคุณผู้ชม นี่มันดูกินเสโตโลเลยนี่ไงกูห่าง สามจุดสอง กิโลเมตร สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง point เซนเซนสุดๆไฟเราไฟเฮ้ยอันนี้เป็นโบสถ์และโบสถ์อย่างเก่าด้วยเสาไฟฟ้านะเป็นสัญญาณ The Wire อ่านี่ไงอันนี้ตัวบอกละหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งห้าอันนี้ผมไม่รู้มันคืออะไรวะอาจจะเป็นอนุสรณ์สถานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะสูงโยนี่ไงมีอนุสรณ์ม้าคนขี่ม้าแล้วก็คนยืนอยู่ข้างบนนู้นอู้แต่เมืองดูดีมากเลยว่ะมันดูร่มรื่นอะดิ สะอาดจัดเราสามารถรู้ได้จากรูปนี้ เป็นเมืองที่ต้องมีแม่น้ำผ่านเพราะว่ามันเหมือนโดนตัดเชือกออกไปอาจจะอยู่ในโซนนี้คือประเด็นน่ะมันมีตัวตัดไงเราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนมันถูกมันมีอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรจอห์นมันเล็กไปอ่ะมีลวดอะไรเดินลวดด้วยอ่ะขอเดาแล้วกันนะอาจจะเป็นโซนตรงนี้ประมาณนี้ขอเดาแล้วกันอาจจะถูกหรือผิดก็ไม่รู้นะไป โอ้เกือบเชื่อมันเกือบใช่เกือบถูกโอ้ย สามพันแปดร้อยแปดสิบสอง point ห่างกันห้าร้อยเจ็ดโลไกลอยู่นะสรุปคะแนนสูงสุดเท่าไหร่เยสเพ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด point ก็ไม่ธรรมดานะครับ ขอประเทศไทยอีกรอบนึงแล้วกันอยากรู้ว่าเป็นยังไง ไอ้เฮียอยู่กูอยู่ไหน โอ้โหแม่งโคตรยากเลยเฮ้ยเนี่ยมึงนั่งวินไปปะเนี่ยกูอยู่ไหนวะ เอามีภูเขากูไม่รู้นี่มันไม่มีอะไรเลยอะกำลังสร้างด้วยนะโซนตรงนี้เป็นบ้านหลังเดียวเออเป็นบ้านชั้นเดียวไอ้ออกนอกนอกพื้นที่อ่ะติดไอ้เฮียทางตันโอ้ยกูปวดหัวโอ้ยแม่งเอ้ย ทางตันด้วยนะไม่มีทางออกด้วย ที่ไหนวะ มันมีอะไรให้สังเกตด้วยอะ ไม่มีเลยครับเดาแล้วกันนะคิดว่าชัยภูมิแล้วกัน ไอ้เหี้ยอยู่ไหนภูเก็ตไอ้เหี้ย สามสิบ point กับเก้าร้อยสามสิบเจ็ดโลที่ห่างกันจ้ะเจ็ดเป็ด เอาอีกแล้วเหรอ โหแม่งเลยโคตรยากเลยที่ไหนวะมีปงมีป้ายมีอะไรบอกนะที่นี่มั่งมาถึงเงียบเลยครับไม่มีอะไรเลยจริงๆมีเขตชุมชนลดความเร็วเอาแล้วไงล่ะอยู่ไหนของประเทศไทยคุณป้ามีภูเขานะภูเขาล้อมรอบเลยอ่ะเดาเหมือนเดิมแล้วกันอาจจะอยู่ในโซนภาคใต้นี่แหละเมื่อกี้ไปภูเก็ตใช่ไหมล่ะกูก็อยู่ภูเก็ตเหมือนเดิมแล้วกันนะอ่ะกดตรงนี้เลย ไอ้เหี้ย ประเทศกู ไอ้เหี้ยไปภาคเหนือเลยวะไปเชียงรายทำไมกี้กูกูเอาชัยภูมิมึงลงไปใต้กูเดาใต้มึงขึ้นเหนือเหรอไม่เอาใหม่กูไม่ยอมแพ้ โอ้กูหลงแล้วอยู่ไหนนี่ผมมันโล่งมากเลยว่ะโล่งโจ้งเล่งเจ้งมากเลยว่ะเดาอย่างเดียวนะคือเราไม่รู้อ่ะมาดูดิแล้วมึงดูกันดิมันมีอะไรเนี่ยเนี่ยใครอยู่แถวเนี่ยช่วยผมด้วยนี่มันคือที่ไหนโอ้โหมันไม่มีอะไรเลยเอาไงดีครับตรงนี้แล้วกันนะอ่าเขียวๆเนี่ยเขียวๆถูกไหมโอ้โหชัยนาทกูเดาอะไรวะเนี่ยกูอยู่ไหนวะเนี่ยอุทยานแห่งชาติพญา หนึ่งพันสามพอยกับความกว้างสองร้อยเก้าสิบสี่กิโลเมตร เชฟอันแล้วเขาบอกว่า easy ด้วยง่ายด้วยสตาร์ทเกมลุยครับทรงเหมือนกับประเทศไทยกูเลยเอาแล้วไงล่ะเอาแล้วไงหรอลาเลเลโลแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยมันไม่มีบอกด้วยนะคือโล่งๆโจ้งๆเลยเกนมาแล้วกัน ไม่ต้องมีปัญหาที่เดาเหนือไปใต้เราได้ไปเหนือนะกูแล้วประเทศนี้ดิโห ถนนเยอะมากเกาหลีใต้ปะเออใช่โอ้โห คือแบบ เหมือนแบบเหมือนแบบเส้นเลือดอะแล้วมีเส้นเลือดฝอยลงมาแล้วแบบเยอะมากเหมือนเซลล์สมองอะคือถนนมันเยอะมาก เอาแล้วมีภูเขานะมีภูเขาเยอะเหรอต้องอยู่ทางเหนือซัปโปโรไม่ใช่เซนไดกูไม่รู้ติดใจอะไรทางเหนือนะเซนได ไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงนู้นเหรอทำไมกูไม่กดตรงนู้นวะกูจะกดอยู่แล้วนึกว่าไม่ใช่ญี่ปุ่นอ๋อ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด point ห่างหกร้อยหกสิบหกกิโลเมตรเลขสวยต่อไปต่อไปครับ อันนี้น่าจะเป็นในเมืองโหแล้วเมืองเขาเดี๋ยวดูบ้านเขาดีเนาะดูดิเขาไม่เกยออกมาเลยนะจากถนนอะเห็นปะเขาไม่เกยออกมาเลยเว้ยโอ้เจ๋งอย่างเงี้ยอันนี้คือน่าจะเป็นของรัฐบาลมั้งเขาเอามาแปะเอาไว้เพื่อให้ป้องกันว่าเวลามันจะมีสายไฟชนมาไม่กลัวเลยไม่มีอะไร เว้นออกมาเลยอ่ะเป็นถนนโล่งๆเลยนะว้าวนี่มันคือที่ไหนครับโตเกียวไหมโตเกียวไม่น่าใช่เพราะว่ามันโซนที่คนเยอะมากแต่อาจจะอยู่ในโตเกียวที่เป็นโซนแบบริมๆไหมอันนี้ไปลองดูนะดาวดูโดบเดโดบเดโดบเดโดบ ไอ้เหี้ยอยู่ในโตเกียว โยโกฮาม่าโอ้โหกูเดาผิดอีกแล้วเอ้ยจากว่า สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด point ห่างกันแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดกิโลเมตร เฮ้ยมีเซเว่นด้วย ที่นี่ที่ไหนอีกแล้วโยนาบุระโยลิมิยานาฮา Airport ต้องมีสนามบินใกล้ๆนาฮา Airport สนามบินนาฮาสนามบินมันมีกี่ที่ล่ะถ้าเมืองไทยอ่ะเราก็อาจจะรู้ง่ายไงเพื่อความมั่นใจมันไม่มีอะไรที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันที่เราจะได้รู้เลยนะคือคนเขาก็รู้แหละแต่ว่ามันไม่ใช่สำหรับกูไงถ้าประเทศไทยอยู่โตเกียวนะอร่อยเลยที่หน้าโรงเรียนนี่กูซื้อเลยสองบาทเลยป้ายี่สิบเลยครับแผ่นใหญ่แล้วมันอยู่ตรงไหนวะ เอาไงดีโอซาก้าไหมมาดิมาดิกดไปครับฮะเฮ้ยมันมีตรงนี้ด้วยเหรอไอ้เฮียกูเพิ่งรู้ เฮ้ยโลกมันกว้างใหญ่โลกมันโคตรกว้างใหญ่อะคือเราไม่รู้มันใหญ่ขนาดนี้ไกลมากคือมันเกาะของเกาะอีกทีนึงอะโห แล้วดูดิตัวเมืองกูอยู่โอซาก้าห้าสิบเจ็ด point ห่าง หนึ่งพันสองร้อยหก กิโลเมตรเกมมันยากมาก ก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนใครจะไปเล่นก็ไปเล่นได้นะ G E O G U E S S R ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Jiranon นะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม